ก็ผมให้ติดตามไปตั้งแต่เมื่อเกิดเหตุไปแล้วล่ะผมก็สั่งการไปแล้วบอกให้ไปสำรวจอีกครั้งที่ว่ามันมีหน่วยงานไหนเอาคนมาจากนอกพื้นที่บ้างหรือไม่อะไรยังไงบางทีเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้แจ้งกัน พอไม่ได้แจ้งกันบางทีมันก็การดูแลมันก็อาจจะมีช่องว่างอยู่บ้างนะครับผมคิดว่า ก็ไม่ว่าจะใคร เอา คนไปทำงานในภาคใต้มันเป็นสิ่งที่ดีนะผมว่านะมันเป็นน้ำใจของคนภาคกลางใช่ไหมที่ไปช่วยเขาดูแลเรื่องการ ทำนาฟื้นฟูนาร้างนะซึ่งเป็นแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนาถอยู่แล้ว ว่าเรามีพื้นที่นาร้างเป็นจำนวนมากก็เห็นว่าทางสบต.ก็รวบรวม ประชาชนคนใต้อะที่อยากจะทำนา แต่กลับมาเรียนรู้ใหม่เห็นว่ามาดูงานที่ภาคกลางด้วยแล้วก็ขณะเดียวกันก็เอาคนภาคกลางไปช่วยแนะนำที่โน่น แต่มันก็มีคนแย่อยู่นะซึ่งเป็นคนผมคิดว่าคนที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่คนนะผมว่า ก็คงต้องไปทบทวนกันดูว่าอะไรมันจะแก้ช่องว่างพวกนี้ได้อย่างไรนะครับสิ่งแรกวันนี้ผมก็ได้สั่งการไป ตามที่ผบ.น.ท่านก็เป็นห่วงนะท่านก็สั่งการมาทุกครั้งนะ ว่าขอให้ดูแลเรื่องความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้น ก็สิ่งที่สั่งการลงไปแล้วก็คือว่าคราวนี้ก็ได้ปรับพื้นที่ต่างๆให้ มันสอดคล้องกับสถานการณ์ในวันนี้นะครับเพื่อจะได้ปรับกำลังในการใช้เช่น กำลังของพลเรือนกำลังของตำรวจและกำลังของทหาร อาจจะต้องให้ทั้งตำรวจทางพลเรือนเนี่ยมารับผิดชอบงาน ภารกิจเชิงรับให้มากขึ้นคำว่ามากขึ้นคือตรงไหนที่มันดูแลปลอดภัยนะ ดูแลสถานการณ์ไม่เข้มข้นมากนัก อาจจะให้กำลังส่วนนี้มาดูบ้างเพื่อจะได้เอาทหาร ไปบล็อกไปปิดกั้นตรงอื่นนะไม่งั้นมันใช้ทหารทุกที่มันก็ลำบาก ก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก 2-3 เดือนเนี่ย ตำรวจที่ ได้รับอนุมัติจากรัฐบาลให้บรรจุใหม่ก็คงจะต้องลงมาทำงานเพิ่มขึ้นนะครับก็คงจะต้องแบ่งมอบพื้นที่ให้เขาทำงานนะให้เขารับไปบ้าง เราก็จะได้เอาทหารไปอยู่ในพื้นที่ที่มัน มีความรุนแรงมากนะมันก็จะแบ่งพื้นที่มีมากน้อยปานกลางในทำนองเนี้ย ถ้ามากก็จะมีทหารลงไปทำไปดูแลมากหน่อย ถ้าตรงไหนปานกลางก็ทหารลดลงนิดนึงนะถ้า มันเบาบางก็เรื่องของตำรวจของอะไรแต่ทั้งหมดก็ยังต้องดูแลภายใต้พรบมั่นคงภายใต้กฎอัยการศึกแล้วก็ภายใต้ของผบ.น.ภาค 4คือท่านแม่ทัพ ผมคิดว่ามันต้องทำงานเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้วในขณะนี้นะครับ ท่านผบ.น.ภาค 4ท่านก็จะอำนวยการบูรณาการในฐานะท่านเป็นผบ.รมน.ภาค 4ส่วนหน้าดูแลเรื่องภาคใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับตามพรบมั่นคงแล้วก็มีผู้ว่าการจังหวัดท่านเป็นผบ.รมน.จังหวัดใช่ไหม แล้วก็มีผบ.ชก.จังหวัดของทหารเนี่ยลงไปเสริมให้ผู้ว่าคือไปเป็นระดับเดียวกันเลยเอาทหารไปเสริมให้ เพราะฉะนั้นการทำงานไม่สับสนผมชัดเจนนะชัดเจนว่าผบ.ชก.จังหวัดซึ่งจัดจากรองแม่ทัพทุกกองทัพลงไปเป็นผบ.ชก.จังหวัดเนี่ยเอากำลังลงไป 16 10ทั้งหมด16กองพันเนี่ยก็จะลงไปประสานกับผู้ว่าแล้วก็จะปรับพื้นที่ให้มันสอดคล้องสถานการณ์แล้วก็จะเอาทหารไว้ตรงไหนบ้างเอาตำรวจไว้ตรงไหนอะไรตรงไหนคงต้องทำแบบนั้นนะ เพราะว่าคราวนี้เราก็เป็นการแก้ปัญหาระยะที่2แล้วก็คือการสร้างความเข้มแข็งให้กับหน่วยงานในพื้นที่ นะครับถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นโอเคเราก็จะได้ค่อยๆปรับกำลังให้เบาลงนะเพราะว่าภารกิจมันมากตอนนี้ แต่ถ้ายังไม่เรียบร้อยมันก็ปรับอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องขอร้องให้ประชาชนเนี่ยกลับมา ช่วยเหลือสนับสนุนเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะงานด้านการข่าวให้มากขึ้นนะ มันจะได้เบาบางลงสักทีผมคิดว่า ประเด็นก็คือว่า วันนี้ต้องแยกให้ออกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไรนะต้องไปแยกแยะอันที่หนึ่งมันมีทั้งคนไทยพุทธถูกทำร้าย สองมีไทยมุสลิมถูกทำร้าย นะซึ่งปกติแล้วถ้าด้วยเหตุผล แล้วมันไม่น่าจะถูกทำร้ายทั้งสองพวกใช่ไหม แสดงว่ามันต้องมีปัจจัยอื่นด้วยไม่ใช่เรื่องการประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์อย่างเดียวแล้วมันเป็นเรื่องของส่วนตัวเป็นเรื่องของ การเมืองท้องถิ่นหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะหรือไม่ก็เป็นเรื่องของ ภัยแทรกซ้อนยาเสพติดหักหลังธุรกิจอะไรกันมากมายนะวันนั้นท่านนายกรัฐมนตรีท่านสั่งการผมมาว่าขอให้พูดคุยกับเจ้าที่ตำรวจในฐานะที่เป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยให้ติดตามดูที่ว่า คดีทุกคดีเนี่ยมันเป็นคดีทางมั่นคงสักกี่คดี โดยเร็วนะครับเช่น สิ่งที่มันน่าจะเป็นประเด็นก็คือการทำร้ายมุสลิมเนี่ยนะว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น แล้วก็พอมุสลิมเกิดเดี๋ยวก็พุทธเกิดมัน ก็เป็นการ สร้างความบาดหมางครับคนสองศาสนานะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ อีกฝ่ายหนึ่งต้องการนะแต่มันก็เป็นคดีส่วนตัวถ้าเยอะนะ ถ้าสถิติปีที่แล้วเนี่ย7-8 พันคดีมั้งก็เป็นคดีความมั่นคงประมาณ 2,000 กว่าเท่านั้นเองที่เหลือมันก็เป็นคดีทั่วไป เราเห็นได้ว่ามันผสมผสานกันอยู่ในนี้ ก็คงต้องไปแกะกันออกก็คงหนักจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเพราะเขาเป็นคน ทำเรื่องคดีใช่ไหมนะ